สวัสดีครับพี่น้องบางไปสุขุสุขคนครับ เจอกันแล้วกับลุงดอนครับ พาพี่น้องไปเบิ่งวิหาร ที่เพื่อนว่าวิหารภูทับเบิก เมื่อยครับพี่น้อง อีกยาวไกล <laughs> อีกยาวไกลครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิหารครับ วัด ถ้าจำชื่อเพิ่นว่าผิดนี่นะ สถานที่นี่คือเป็นวัดภูทับเบิกนะครับ มาฮอดภูทับเบิก ต้องมาวัดครับสักวัน จังไปหาเที่ยวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับทางขึ้นก็สิ เอียงๆจังหน่อย สั้นๆจังหน่อย ย่างขึ้นไปเรื่อยครับ
เศร้าแหบๆค่ะพี่น้อง
สิได้บุญหลาย เนี่ยทางขึ้นสวรรค์สิลำบากจังหน่อย
มึงจะทายยางรถค่ะ <laughs> มันจะชันขนาดไหน อันนี้ลงข้างล่าง มองในกล่องมันมองว่าชันนะ แต่ว่ามันชัน
อันนี้มาเดือนมกรานะครับ อากาศเย็นเย็น นี่อากาศเย็น ตัวนี้อยู่ประมาณ18 องศา อากาศเย็นครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ล่ะ อยู่ไกลปะนะ
สิได้ยินอยู่ติ
ขึ้นไป
ลูกข่อย มักได้ ยังบ่ออก ลูกข่อยยังบ่ออก
ปล่อยปล่อยกิ่งกับพื้น ปล่อยกิ่งแล้วคุณเนี่ย ขึ้นไปเรื่อย
ปวดขา มาลูกไปพี่น้อง
ดูกัน
หมาแม่แม่หมา
มา
โอ้ยยังสิมาหอบ
หัวใจเต้นตึกๆพุ่นนะ
มันไม่หอด
ให้ออกกำลังกายเนี่ยบ่ออกกำลังกายเนี่ย เป็นน้องไม่ได้กินกับนอนลูก
ถึงสิเป็นเจดีย์นะครับ
แม่ช้างปีกก็มี
เป็นสร้างเจดีย์อยู่ถึง
ช้างแบบนั้นก็มี
ที่ยังเจดีย์อ่ะนายมันเจดีย์นั่น รูปลักษณะแบบนี้
เอาปล่อยมือเอาคือจะคว่ำเนี่ยอยู่มาหันมาปล่อยบ่จะคล้องย่างได้แล้วปล่อยมือนะ
ไป ไปเดิน
เอาใจเย็น